มีเปรตอยู่ที่นี่ประมาณแปดร้อยกว่าตนใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
จะยังทำไม่เสร็จช่างที่ปั้นเสียชีวิตซะก่อน
อ๋อ
สมัยก่อนสัปเหร่อนี่จะลูดเอาเนื้อออก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมลุยตามหนังวันนี้พบกับลูกปันนัชยาสงวนสุขนะคะและเราพามาที่เมืองนรกตามหนังเรื่องวาไรตี้ผีฉลุย กับฉากเปรตฉากนี้เลยค่ะ
อะไร ไม่เอานะ มาดิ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 เดี๋ยวฟาดที่กล้องเลย
คุณผู้ชมคะจากหนังเรื่องวาไรตี้ผีฉลุยนะคะเป็นเรื่องราวของช่วงที่วิ่งหนีเปรตคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราเลยพามาดูเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเปรตวันนี้ค่ะปัดมานมัสการกราบพระอาจารย์สมชายนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
คือตามหนังมาเจ้าค่ะพระอาจารย์มีเรื่องของความเชื่อเรื่องเปรตเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็เลยอยากจะมาขอความรู้จากพระอาจารย์เจ้าค่ะเกี่ยวกับว่าเปรตตามหลักของพระพุทธศาสนามีเรื่องความเป็นมาอย่างไรรวมถึงที่นี่ที่วัดไผ่โรงวัวนะคะคุณผู้ชมมีเปรตเยอะมากเดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าว่ากุศโลบายของการสร้างที่นี่ขึ้นมาเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครั้งแรกที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อขอมอดีตเจ้าวาดวัดไผ่หลงวัวที่สร้างวัดไผ่หลงวัวเนี้ย
เจ้าค่ะ
ท่านก็ ไปเห็นคนที่มาทำบุญ
เจ้าค่ะ
ที่วัดแล้วก็ไปหยิบอาหารที่เขามาใส่บาตรให้พระ
เจ้าค่ะ
ซึ่งพระนั้นนะยังไม่ได้ฉันเขามาหยิบเอาไปกินก่อน
เจ้าค่ะ
ท่านก็ดำริว่าคนพวกนี้อนาคตตายไปแล้วจะเป็นเปรตก็เลยริเริ่มว่าจะเตือนใจคนพวกนี้ด้วยการสร้างเปรตให้เป็นเครื่องเตือนใจไว้ตรงข้างศาลาทำบุญแล้วปรากฏว่านะยังทำไม่เสร็จช่างที่ปั้นเสียชีวิตซะก่อน
เจ้า อ๋อ
ท่านก็จ้างช่างใหม่มาปั้น
เจ้าค่ะ
อีกสองตัวก็จะอยู่ทางด้านหลังนี้
อ่าเป็นสองตน
นะเป็นสองตัว ตัวผู้เรียกว่าพ่อทองคำ
เจ้าค่ะ
ตัวเมียเรียกว่าแม่เนื้อทอง
ค่ะอันนี้ก็เป็นสองตนแรกคือเจ้าแม่เนื้อทองและเจ้าพ่อทองคำใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ตอนนี้เรื่องราวที่เราออกไปสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นผีเป็นเปรตเรื่องอะไรต่างๆเนี้ย
เจ้าค่ะ
มันก็มีพื้นฐานเรื่องเล่าเดิม
เจ้าค่ะ
มาจากเรื่องของศาสนา
เจ้าค่ะ
ทางวัดไผ่ลงวัวก็มาสร้างเป็นรูปวัดธรรมเป็นปุคลาธิฐานให้เตือนใจ
เจ้าค่ะ
นี่เป็นสองตัวแรกที่เกิดขึ้นเลยแล้วก็เนี้ยนะตอนที่ว่าปั้นอยู่ข้างสะเตาก็มีความเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นคือตอนที่หลวงพ่อคอมท่านจะย้ายมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ให้คนเป็นเยอะหลายคนเป็นสิบคนช่วยกัน งัดคนย้าย ปรากฏว่าทำไงก็ไม่ขึ้น หลวงพ่อขอมาเห็นเขาก็เลยบอกคนไปอ่ะเฮ้ยไปซื้อไก่มาตัวนี้
เจ้าค่ะ
มันก็เอาไก่ต้มมาแล้วก็จุดธูปปักให้เชิญมาที่นี่
อืม
ปรากฏว่าคนช่วยกันล้มคราวนี้ง่าย
เจ้าค่ะ
ล้มได้ แล้วก็เคลื่อนย้ายมาตั้งตรงนี้ตั้งแต่ตอนบัดนั้นก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะตลอด
ประมาณกี่ปีแล้วเจ้าค่ะ
รวมๆสี่สิบปีแล้ว
โอ้โหอยู่ที่นี่พระอาจารย์เล่าถึงตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นทีเนี้ยภาพรวมทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะเห็นวันนี้ค่ะคือเมืองนรกทั้งหมดเลยที่พระอาจารย์บอกว่ามีเปรตอยู่ที่นี่ประมาณแปดร้อยกว่าตนใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เดี๋ยวให้พระอาจารย์พาไปดูคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละโซนเขาจะมีเรื่องเล่าความเป็นมาไม่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ
เมืองนรกตรงนี้นะคะคุณผู้ชมที่เรายืนอยู่นะคะก็จะเป็นจุดที่มีเรื่องเล่า
แต่ก่อนเป็นป่าช้าซึ่งเป็นที่เผาศพของชาวบ้านแต่เป็นเผาศพแบบกลางแจ้งสมัยก่อนเขาเรียกเชิงตะกอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็คือมีแค่อิฐก่อพอตั้งโลงแล้วก็ใส่ฟืนด้านล่าง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะพระอาจารย์
จะเห็นเวลาโลงไหม้ก็จะเห็นศพค่อยๆไหม้ไปเพื่อให้คนได้พิจารณาเห็นความจริงของสังขารว่าเมื่อตายแล้วไม่มีอะไรก็ถูกเผามอดไหม้แล้วจะเห็นเนื้อหนังกระดูกเอ็นมันเป็นเรื่องของ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
การปรุงได้ชัดเจนเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของคนเราเนอะเจ้าค่ะพระอาจารย์แต่ด้านหลังของเราที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของเปรตที่เป็นหุ่นปั้นพระอาจารย์เจ้าค่ะตรงนี้นี่คือใครเป็นคนปั้นขึ้นมาเจ้าค่ะพระอาจารย์
นะ อ่า ตรงนี้ทางวัดก็มีช่างบ้านอยู่ข้างๆวัดเนี้ย
เจ้าค่ะ
ก็เป็นคนปั้นจินตนาการรูปร่างเอาตามเรื่องราว
เจ้าค่ะ
นะในคัมภีร์ต่างๆว่าเปรตที่ได้รับทุกข์ทรมานต่างๆเนี้ยเป็นพวกที่อดอยากขาดซึ่งปัจจัยสี่
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ในการเลี้ยงชีวิต
อืม
แต่ถ้าเรื่องราวในพระพุทธศาสนา ท่านเปรียบว่าเปรตหรือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหรือเรียกว่ากามภพก็คืออยู่ในชีวิตของเรานี่แหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเนี่ยรวมกันแล้วมีตัวจิตเป็นตัวควบคุมจิตเรานี่แหละ
เจ้าค่ะ
นอกจากรูปปั้นเปรตที่ดูน่ากลัวแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของคำสอนที่มีการสอนผ่านกระดูกคนตาย เอามาให้เราได้เรียนรู้และมีสติในการใช้ชีวิตด้วยค่ะ
คือร่างของศพพวกนี้สมัยก่อนมีคนมาพักวัดไผ่วัดไผ่จะเป็นที่ท่องเที่ยวมานานหลายสิบปีไม่มีญาติก็มานอนมาอยู่มาเป็นเด็กวัด
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้วพออายุมากเขาเขาเรียกว่าคนวัดนะตายคาวัดไม่มีญาติ
เจ้าค่ะ
เขาก็บอกหลวงพ่ออุทิศร่างให้หลวงพ่อท่านก็เลยเอาศพนั้นนะที่เป็นกระดูกคือที่เห็นดำๆน่ะคือเก็บเอาไว้เก็บไว้จนเนื้อมันแห้งหมดไปเหลือแต่กระดูก
เจ้า เจ้าค่ะ
ก็จะเอามาไว้ที่นี่ ส่วนที่เห็นเขาสีขาวๆนะ
เจ้าค่ะ
คือต้มด้วยโซดาไฟสมัยก่อนสัปเหร่อเนี่ยจะลูดเอาเนื้อออกก็จะเป็นกระดูกสีขาวๆนะ
จ้ะ เจ้าค่ะ
นี่เป็นที่มาของตรงนี้ก็มาศพพวกนี้เป็นศพที่ไม่มีญาติอุทิศตนให้กับทางวัดนี้
ถือว่าเป็นการพิจารณาแล้วก็ให้เราเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิต
พอเท่านั้นเราดูหนังดูละครก็ให้ย้อนดูตัว
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ว่านะตรงผีตรงเปรตที่เราเห็นในหนังในละครต่างๆมันก็จะอยู่ในตัวของเรา นะเราทำดีเราก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดาถ้าเราทำชั่วตัวเราก็เป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกได้ก็ขอเจริญพรนะกับทุกๆคน
ความเชื่อเรื่องของเปรตนะคะเป็นเรื่องของทางพระพุทธศาสนาหลักๆเลยอยากให้ทุกคนตั้งใจทำความดีรักษาศีลเอาไว้นะคะเพื่อให้ทุกคนนั้นมีชีวิตในปัจจุบันที่ดีแล้วก็ต่อยอดไปถึงอนาคตด้วยนะคะก็ตามมาเรียบร้อยแล้วสำหรับความเชื่อเรื่องของเปรตตามเรื่องวาไรตี้ผีฉลุยนะคะรับชมได้เต็มๆค่ะทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของลุยตามหนังค่ะลูกปัดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True ห้าจี คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ หก ปีซ้อน